อ่ะ อันยองอันยองนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะกดยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ AJUMMAS Channel อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ raid ที่ทุกคนรอคอย อุ๊ย รอคอยนะคะ มาแล้วนะสำหรับพ่องู เอส พี อุ้ย เลิศนะคะ ถามว่าเปิดเปิด raid นี้หวังพ่องูไหม ไม่ หวังอะไรหวังภูเขานะคะ เพราะฉันจะเอา raid คอลเลกชันนะคะ เพื่องวดหน้าป้าเอ็นมามาฉันจะได้แบบเริ่มต้น rate up ด้วยการคอลเลกชันนะคะ เราจะเป็นผู้ดีตีนแดงแน่นอนอยู่แล้ว เรื่องนี้เชิดมันนี่ เปิดเลยนะคะ ช่วงนี้กิจกรรมเนาะคนที่นี่ก็จะได้เปิดใบฟรีวันละใบ แต่ถ้าพวกห้าร้อย up เนี่ย จะได้ปกวันละสองใบ เออ เริ่มเลย อะไรนะ ไทชะมาแน่หน่อยเนี่ย ไรนะทำพวกนี้ เอ็นมาอันโดนหมูดำเริ่มเลยมา ขอภูเขาได้ไหมล่ะ เออถ้าภูเขาคือเราจะได้เจอทีมใหม่ๆนะออโต้บอทอาทิตย์นี้ถ้าภูเขามา เริ่มรันวงการเลยเท่านั้นอาจิบอีกแล้วหล่อหน่อยเนี่ยให้ไอ้แกว่าจันเจ้าจ่าจันเจ้าหล่อได้ ไหนดูหน่อยซีเลตเริ่มต้นที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เราเปิดให้ครบสามทับสามก็พอเนาะ อุ๊ยมีห้าสองศูนย์นะมีใครได้ใบชมพูบ้างเรื่องนี้ เออ แรงนะ อุ๊ยฉันมีเพชรจากไหนตั้งเจ็ดสิบมาเลยงบเราเปิดนำล่อมด้วยเจ้าแม่หนหวนหนึ่งแมตช์ ชื่อนี้มันการันตีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอุ๊ย แต่เมื่อวานนะเปิดดีไลท์สิบ สิบ สิบใบทองออกเลยนะ เออพวกเขาออกยากนะหล่อนหล่อแล้วก็สาธุไหมล่ะ เออ คัดดำเลยแม่เรื่องนี
やっぱり私がいなきゃダメなんでしょう。
้ เฮ้ย เจ้าแม่หวนเรียกสักทางนะเจ้าแม่เจ้าพ่อลุงกิโตะมาทุกคนทุกสำนักเออสำอุ้ยเธออีพวกมีปีกมาหมดแล้วเอ๊ะ ถ้ามันคัดดำมันมีปีกมันจะมาหรือเปล่าเรื่องนี้มีแต่พวก ไข้หวัดนกแรงมากนะ ไม่มาแล้วแหละเจ้าแม่ โอ้ยเจ้าแม่ใบชมพูไหม ไม่ใบชมพูว่ะแต่ใบชมพูก็บูดนะถึงอาชูล่าเองคุณพระและหลังอาชูล่ามาฉันก็มีหมดแล้วว่ะห่าเอ้ย อ่ะเจ้าแม่บูดไปแล้ว ลองเจ้าแม่คนหวนเออเจ้าแม่กวนอิมดูซิอ่ะ จอ มกอนะ เจ้าแม่กวนอิม ได้งูเอพีนะแต่ผู้อ่ะแต่งูผู้หญิงฮะ เจ้าแม่ตีกันแล้วหนึ่งเออเรื่องนี้คือทุกศาสนาก็คือตีกันสุดเลย มาเหรอ น้ำแดงแก้วเดียวเก่าเจ้าพ่อเจ้าแม่นะแยกกระดูดไม่ไหวเออลืมสักการะเว้ยไม่เป็นไรเจ้าแม่วันนั้นไปเลี้ยงพิซซ่าเจ้าแม่แล้วนะคะบุญกุศลอาจจะส่งให้เราแบบมีดวงก็ได้ เป็นยันล่ะเป็นยันล่ะเกมที่ฉันรักเกมที่รักฉัน <laughs> เป็นยังไงล่ะเออยี่สิบใบก็คือ เออมันเป็นยังไงล่ะเออหน่อยแด่เรื่องนี้นะเปิดเขียนชื่อตัวเองบางทีอาจจะมีก็ได้นะอืม ชาวบ้านหล่อนมีแววภูเขานะอุ้ยแม่พีทการันเตอร์การันตีมาแล้วนะคะสำนักนี้นะคะสำนักแม่พีทนะคะเออสำนักแม่พีทคือการันตีออกมาแล้วนะคะจริงหรือเปล่างวดนี้ อาจูมาอย่านึกว่าจะได้ยังไงนะครับขนาดนากีเปิดสองร้อยใบยังไม่ได้เลยเหรออุ้ยขนาดตัวคนครบนะว้ายนี่ไงขัดดำ <laughs> ภูเขาปะล่ะ เกี่ยวภูเขาแล้วอันนี้อยู่ประมาณพื้นนาอยู่แบบพื้นทุ่งข้าวบาเล่ เออเอาซี เออภูเขาไหมล่ะก็ก็เกือบอยู่แล้วก็ ขึ้นอีกนิดหน่อยเดินขึ้นเขาแล้วเดี๋ยวจะเดินขึ้นเขาแล้วเรื่องนี้นี่อยู่ทุ่งข้าวบาเล่อยู่ เออแป๊บหนึ่งไอห่าแย่งเลดเวอร์อีเวนนี่ นี่เจ้าแม่กวนอิมปะล่ะเมื่อกี้เขียนว่าอะไรเจ้าแม่กวนอิมหรอศักดิ์สิทธิ์เวอร์นะเรื่องนี้เฮ้ย จอกออะไรนะ เจ้าแม่เหรอจมกอนี่ก็คือเลิศเออจมกอนี่คือเก๋นะเออคำนี้มันเลิศนะ เมื่อกี้เขียนอะไรสาธุจมกอก็ออกนะโธ่แรงมากนะเรื่องนี้ ปกแกงพ่องูเกินก่อถ้าไม่รักก็แกงกันไปเลยพ่องูน่ะพูดเลยนะ จะมาไหมเรื่องนี้เอาโมโมฮานะหนึ่ง อันนี้เซตฮิวเหรออ่ะฮิวสองค่ะเออเลิศดิ อยู่ประมาณตีนภูเขาเหรอตะกี้ แถบแถบตีนเขาเออไม่ได้ภูเขาสักกำ เฮ้ยนี่ไงแบกแบกแบกภูเขาแล้วฮิวเหรออุ้ยร่างสังหรณ์จังเลยฮะคัดดำนี่ก็แรงอยู่นะ โอ้ทุ่งข้าวบาเล่ทุ่งข้าวบาเล่ แรงมาก แรงนะ อุ้ยเหลือสองตัว แรงนะเรื่องนี้ หน่อย งูก็ไม่ออกหรอแรงนะวาดงูไหม งู งูไงวะวาดให้มันเหมือนงูเหรอมันก็งูอยู่นะเธอ อ่ะอันนี้ก็คือนี่มัน ลิ้นมันอะไรอย่างงี้วาดภูเขาสิเออใช่ไหมเออเราเปิดภูเขาเราหวังงูทำไมวะกูงง เราคนเราก็ต้องมีหวังปะเรื่องนี้ อุ้ยสีม่วงออกนะเนี่ยแมวมา คัดดำแม้คัดดำโหแต่คัดดำให้มันตรงเรทหน่อยทีสรุปเป็นงูเอสอาร์อืม แรงอยู่นะเรื่องนี้ ภูเขาฟูจิหรอตัวต่อไปมาแน่ว่ะเดี๋ยวก็ทุ่งข้าวอีกตัวจริงๆนะเฮ้ยแต่ฮะแต่ถ้าทุ่งข้าวร่าง เอส พี ไม่โกรธนะเพราะยังไม่มี เออร่าง เอส พี ปะล่ะถ้ามาโอ้ทำไมไม่เป็นร่าง เอส พี วะ จริงนะเรื่องนี้เออเขาให้บอกให้เราวาดภูเขานะภูเขา เออ เป็นภูเขานะไม่ใช่ทะเล ภูเขาเหรอวะ ก็ภูเขา ก็ภูเขา เออเออวาดใหม่ก็ได้ อันนี้มันดูไม่ใช่ภูเขาไงก็ไม่รู้ งู เอส พี เท่ากับงูคิโย ต่อย วาดดาบหรอ เออ ได้ วาดงูห้าหก เอ้ยอันนี้น่าสนใจ งูห้าหก ฉันว่างูห้าหกเท่านั้นเนี่ย <laughs> เออ มันดูแบบไฟ มันไม่ใช่ไฟ มันเป็นภูเขาสูงๆไง แบบภูเขาที่มันสูงขึ้นไปน่ะ เออ หน่อย เท่าไหร่แล้วเนี่ย จะหมดแล้วนะ เออ วัดใหม่นี่ภูเขาภูเขาคืออย่างนี้นะคะภูเขา เออ แล้วก็อย่างนี้ นี่ นี่ เออ นี่ภูเขา นี่ภูเขาแน่นอน ภูเขาแบบตอนสมัยเราเรียนวาดรูปไง ดอกบัวมาแน่ อ่ะมาลุ้นกันสองตัวจะเป็นอะไร จะคัดดำไหมไม่คัดเนาะ แรงนะเจ็ดสิบใบปกติเราทำสี่สี่สิบใบออกไม่ใช่หรอ วาดว่างูห้าหกจอมืดนะครับไรปิวอุ้ยงูห้าหกเลยหรอ วาดเลยเดี๋ยววาดเลยห้าหกเท่านั้น
人間に狙われず、
มันจะวาดเป็นงูหรือจะวาดเป็นอะไรนี่
眉から出た私を見て、
นะ เป็นลำเลยหรือเปล่า งูอะไรเป็นลำงงมากนะเรื่องนี้ เออ ไม่ออกเลยอะ แรงนะ โอ้ นี่ งู อ่ะ งู ห้าหกใช่ไหม อาจจะมาก็ได้นะ ฉันว่าเยภูเขานี่ feel feel ประมาณห้าสอง เออภูเขาห้าสองงูห้าหกก็ได้อยู่ ฉันว่า วาดอะไรนะกองไฟลูกเสือแอบเหมือนนะหน่อย เอาเปิดใบเดียวเหรออ๋อมีไม่ครบอีวิน โดเอ้ยเนี่ยนะ กดยังไงนะซื้อยังไงนะ มันซื้อในนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไง ซื้อเท่าไหร่ดีคะอ่ะซื้อสักห้าพันนะคะเออมา เริ่มเอาใหม่วาดใหม่หาย ใครมาโอ้ยแถวนี้เออ เปิดอะไรกันได้นะทำไมโอ้ยด้วยนะคะในแชทตะกี้ นี่ห้าหกเออ ปุ่ม เขาฟูจิแน่เอ้ยหรอวาดยังไงล่ะภูเขาฟูจิเฮ้ยแพ็คนี้แน่นอน เออ
眉から出た私を見て、綺麗だ。
มาไหม เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเออ มาเจ้าแม่กวนอิมรีมิกคือออกตัวเดียวเธอล้มละลายจริงหรอ เรทสามทับสามนะว่าไปเรื่อย แรงนะอันนี้คือวันนี้อุ้ยเธอแรงแล้วแหละฉันว่าเกมเนี้ย ดวงหมดแหละ รู้เลยเธอละลายนี่ไลท์หนึ่งเก้าเก้านะเออ มันจบแล้วแปดสิบสามใบแล้วค่ะเรื่องนี้ มันจบแล้วอีอีอีงูอีเวน เออ อะไรอะอะไรขึ้นอะ ไม่ต้องถามว่าได้นางอะไรนะ โอ้ มาไหม ภูเขาเหรอเออนี่ไงเดี๋ยวจะว่าเฉลยออกไปที่หนึ่งเก้าเก้าหรอแรกนะ มีงบประมาณแบบสองร้อยเองเรามีประมาณหมื่นห้าใช่ไหมเออ
眉から出た
อุ้ยสีดาวเลิศ
綺麗だと思う。
ฉันเปิดสามทับสามที่เก้าสิบใบหรออี โอ้ แรงนะเรื่องนี้สภาพนอนเร็วหรอเออเด็กอนามัยไง ไม่มาเลยว่ะคลิปมันยาวนะหนูให้ตายเถอะอาวนไปหาเจ้าแม่หนหวนอีกสักรอบนะคะ เออ อุ้ยลืมเขียนเจ้าพ่อแถบแถบตายแล้ว เออเจ้าพ่อแถบเจ้าพ่อป๊อป เขาเปิดกันหมดแล้วหรอให้ตายเถอะทำไมฉันไม่ออกเลยสามทับสามออกยากยากเขาว่าจะตรงเลทนะจริงหรอ เออคนอยู่เยอะมากหรอตื่นเต้นหรอเท่าไหร่อะของฉันค้างที่สามสิบสี่อยู่เลย อันนี้มาไหมอันอันนี้อันนี้ก็แมงตะขาบนะอันนี้แมว คัดดำไหมอะเธอมันไม่ดำเลยอะ แรงนะ อืม คุณโกติก็เปิดนี่วันนี้เห็นคุณโกติจะเปิดสี่ทุ่มนะคะทุกคนเนี่ย โหร้อยใบแล้วหรอสภาพ สี่สิบเอ็ดคนเลยเหรอคะเอออ่ะสี่สิบเอ็ดอ่ะเขียนเลขสี่หนึ่งนะคะเผื่อทุกคนจะให้โชคฉัน สู้ๆนะคะเก็บหกสิบคนดูนะ หกสิบล้านหรือเปล่าเรื่องนี้ หกสิบล้านไปเลยค่ะวันนี้ปังๆห้าสิบเจ็ดหรอทำไมเลขมันไม่เหมือนล่ะ เออเลิศสี่สิบเอ็ดหกสิบห้าเจ็ดเลิศอู้ทำไมคนเยอะจังสวัสดีค่ะทุกคนนี่อู้ดีนะ เก็บพูดอะไรไปไปเรื่อยแล้วเนี่ยให้ตายเถอะ ไม่ปกติคอมฉันมันชอบค้างไง สมมติถ้าเข้าตอนนี้สามสี่ก็ค้างอีกสามสี่คนตอนนั้นแหละมันก็ไม่ขึ้นไม่เพิ่มไม่ลดอะไรเลย อืม แรงนะเรื่องนี้อ่ะติดศรัทธากับเจ้าพ่อแถบๆอีกสักแมตช์ละกันนี่ จะมาไหมตัวที่สอง จะหมดแล้วนะเหลืออีกแค่ร้อยใบเองอ่ะ คนดูเยอะเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยเขินปะเออจริงคนดูเยอะเจ้าพ่อเจ้าแม่เขินนะ เรื่องนี้ เจ้าพ่อป๊อปจะมาได้ยัง เออชาวบ้านนะอาจจะเป็นเพราะขาดเจ้าพ่อป๊อป เราก็เลยดูแบบ นี่นะอืม มาไหม เธอแบบตอนมันเลื่อนช้าๆนี่คือใจแป้วนะใจแบบว่าอุ๊ยต้องคัดแล้วแหละเรื่องนี้เออ หมดแล้วหรอ เออ ได้ที่เรียนแล้วหรอคะคุณซีโร่ ยินดีด้วยนะได้ที่ไหนเอ่ย มาเจ้าพ่อแถบกำไรอาจจะพ่อป๊อปมาทุกสำนักมาหมดวันนี้ฉันพูดเลย อย่างหนึ่งทับหนึ่งหล่อแรงเออเขาบอกออกยากจะตรงเลทจริงหรือเปล่าเราก็เคยออกยากนะเยปลาทองนี่ใครนะจูโน่อุ้ยเนี่ยภูเขามาแล้วอุ้ยเอ็ดเอาภูเขามาแล้วมาแล้วโหลดโหลดตัวใหม่ภูเขาเหรออุ้ยสิบเอ็ดภูเขา <laughs> เหี้ยมากอีเวน ภูเขาปะล่ะเปิดภูเขาปะล่ะใครมันบอกหมูดำมานะตะกี้หน่อยแน่ หน่อย อีเวนเอ้ย สรุปเจ๋ง ภูเขาบล่าเออก็ภูเขาอยู่อีเวนตายเถอะใครว่าหมูดำมาเนี่ยดอกทอก็มาเนี่ยในภูเขาก็มาเอ๊ะหรือว่าตัวต่อไปภูเขาจะมาแรงนะหลอกลวงฉันไหนบอกออกยากออกตรง rate อีหมูดำมาอีกแล้วนะแล้วหมูดำเจ็บใจคืออะไรรู้ไหมเอาการันตีเอส เอส อาร์ ไปเปิดด้วยนะหน่อย แล้วหลังจากนั้นก็ออกมารัวๆเลยค่ะอีหมูดำอีเวนเลย เลิศอ่ะมิเคหนึ่งมิเคขี่หมาหนึ่งหมูดำขี่หมูดำมาแล้วหนึ่งอ่ะตัวต่อไปจะขี่อะไรเจ้าแม่จะขี่อะไรมาหาฉันขี่งูเหรออืมโอ้ยไม่งูมาหรอแรงนะ อะไรใครมันจะขี่อะไรมาอีกฮือหน่อยแด่ เปิดอีกเท่าไหร่อ่ะอีกสักสามสิบ ใครมันจะขี่อะไรมาอีกหน่อยแด่ อีเวนดิ โหยตกใจว่าภูเขามาภูเขา เอส อาร์ อุสมา อืม พองูไหมเออพองูป้าพองูขี่งูมาเลยใครมันจะขี่อะไรมาอีกเนี่ยขี่ปลาดุกมาหล่อแรกนะ โอ้ยเออมันเป็นสัตว์สี่ขาหรือเปล่า เออ เอออะไรนะสาแก่ใจหล่อบันตั้งแต่ยีหลันแล้วหล่อดอย แรงนะลูกดีหลุด rate อ่ะมีการันตีไหมเนี่ยหลุดมาสองตัวแล้วนะการันตีเหอะ เอามิงมิง เอส พี ไปเองมิงแม่ แรงนะเลิกดีสรุปขี่กบมาเลยจ้ากบ เอส พี โอ้ยยังไม่เคยกด เปิดเยกบ เอส พี เลยนะเนี่ยเออ โหยแรงอ่ะหมูดำได้ไงตัวสุดท้ายแล้วนะ เออไม่เป็นไรหวังกับเจ้าแม่เอ็นมาละกันเออ rate นี้ก็ปล่อยใจสบายๆขี่เมฆหรือเปล่าแรงนะ ขี่เมฆเลยเหรอ เรื่องนี้พ่องูเหมือนจะโหลดสิบหกหรอโอเค อีเวนเมื่อกี้ขึ้นโหลดก็ feel ไทฉะอยู่นะไทฉะก็โหลดนะ เฮ้ยมาแล้วทะเลอุ้ยแรงนะเสียวเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วโหลดอีกแล้ว แปดแปดใครไม่ใช่ภูเขาใครอะ ใครวะอีอันนี้เหรอ ว้ายใครอะอ้าวภูเขาอ้าว ว้ายอ้าวเย้คอลเลกชันแล้วโอ้ ฉันนึกว่าชิลานุยอีห่า ฉันนึกว่าชิลานุยอีเวน เย้ได้แล้วเย้เฮ้ยภูเขาจริงๆเฮ้ยเห็นอุ้ยแม่สำนักแม่พีทแม่นมากฉันพูดเลยเรื่องนี้ อุ้ย rate ครบแล้วฉันคอลเลกชันแล้วทุกคน เลิศเฮ้ย เฮ้ยฉันฉันไม่หวังเลยตะเกียฉันนึกว่าชิลานุยฉันแบบชิลานุยเหรอนึกชื่อไม่ออกไงเมื่อกี้ เออเฮ้ย เธออุ้ยสาธุเจ้าแม่ค่ะอุ้ยเจ้าแม่กวนอิมอุ้ยเขาบอกอุ้ยตรง rate จริงเปิดออกยากมันออกเว้ยเลิศ <laughs> แรงมากนะอีห่า เห็นไหม ภูเขาที่ฉันใฝ่ฝัน ขีเตียนแล้วผู้ตองนะ เออ ปลดไปเท่าไหร่ร้อยห้าสิบสามนะ เลิศอืม ลูกค้าตกใจเบาเสียงแป๊บสิหอ สบาภัยค่ะ เฮ้ยเธอ เฮ้ย เอส เอส อาร์ All Collection โอ้ย อุ้ยรถดอก ในที่สุดนะภูเขาชาแนล อุ้ยเลิศไม่ไหวในที่สุดฉันก็มีอันนี้กับเขาสักที ฉันเป็นสตรีมเมอร์คนเดียวนะที่คอลเลกชันไม่ครบนะคะ จะบอกให้ในบรรดาแบบสตรีมเมอร์องเบลให้ตายเถอะ ในที่สุดนะคะ rate หน้าป้าเอ็นมา อุ๊ย มีแววป้าเอ็นมาด้วยดอนเลย เลือกดี ป้าไปเลยค่ะ <coughs> ไม่ไหว เอส พี หรอ อันนี้มันดู เอส พี ได้ไหม เอส พี เหลือนี่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะเหลือตัวแถวหลังหมดเลยเหรอ เนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมไม่ออกตัวนี้มา ป้าอันนี้คือเจนแรกเลยเหรอฉันยังไม่ได้เหรอเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวตัวแถวหลังค่ะ เออจะว่าไปทำไมฉันได้แต่ตัวแถวหน้าวะฉันงง แล้วก็คือตัวแถวหลังก็คืออะไรได้ใช้หมดนะจ๊ะอีพวกตัวแถวหลังอ่ะ เออ อีเวนสิสภาพชีวิตนะ หน่อย ขาดอีกนิดเดียวนะ เลิศภูเขาดีที่วันนี้ออโต้บอทแน่นอนนะคะทุกคน โอ้ยถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในการเปิดยันนี้นะคะ บอกแล้วไม่ต้องไปหวังพ่องูหรอกนะ เราหวังให้ครบสามทับสามก็พอแล้วก็ออกตัวที่ใช่ อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันไม่ได้เรียงอะไรแบบนี้นะ มารีให้หรอ อุ้ยหรือว่าไม่ใช่ไอดีฉันวะเนี่ย หรือว่ามันบั๊กหรือเปล่าเรื่องนี้ อืม ลดใช่ไหม เออแต่ดูดิซีภูเขา เนี่ยเรียกแบบ นี่ไงขี่ภูเขาไง อันนี้ อันนี้ก็ขี่ภูเขาอะไรแบบกินบ้านกินเมืองไง เออ อุ้ยเจ้าแม่กวนอิมสาธุค่ะเจ้าแม่กวนอิมรีมิกกับเกาะภูเขานะคะ เลิศมากทุกคนทฤษฎีนี้ เออ นั่นแหละนะอะ rate พ่องูนะคะ ใครเปิดกี่ใบครบสามทับสามไหม หรือพ่องูออกยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะคะทุกคน ก็ขอให้โชคดีนะคะกับ อ่า พ่องูละกันนะทุกคน เออ